ต้องยื่นขอใบอนุญาตการประกอบกิจการต่อสำนักงานกสทช
สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam ทุกคนนะคะ คลิปนี้ที่จะมาแนะนำวิธีที่จะทำให้
ให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 16 ธันวาคมนี้ เพื่อเข้าสู่กระบวนการรับใบอนุญาต
gel eyeliner ของเพื่อนๆนะคะ
และกระบวนการกำกับดูแล
ยืดอายุการใช้งานแบบว่าไม่ต้องไปซื้อใหม่นะคะประหยัดเงินเพราะว่าคัตตี้อ่ะ
หลังจากนั้นภายใน 1 ปีแรกจะยังไม่มีการบังคับใช้กฎหมายใดๆเกี่ยวกับเวลาในการโฆษณาแต่จะเน้นการควบคุมเกี่ยวกับเนื้อหาที่ออกอากาศ
มีเพื่อนๆชาว Socialcam นี่แหละมา คอมเมนต์แนะนำแคตตี้นะคะ ที่แคตตี้สอน
ให้เป็นไปแต่เนื้อหาที่มีคุณภาพ
how to make up eye style แคตตี้ไปใช่ไหมแล้วคราวนี้แคตตี้บอกว่า
ไม่เป็นสื่อที่มีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมหรือโฆษณาเชิญเชื่อต่างๆ
gel eyeliner ของแคตตี้มันแห้งมากแล้วแบบกำลังจะไปซื้อใหม่แล้วแบบมีเพื่อนๆมาคอมเมนต์บอกว่าแบบ
หรือเนื้อหาที่จะส่งผลกระทบต่อประชาชน อย่างไรก็ตามหลังวันที่ 16 ธันวาคมไปแล้ว
ไม่ต้องไปซื้อใหม่อะไรเงี้ยแบบมีวิธีก็คือว่าให้เอาไดร์เป่าผมนะคะ
ผู้ประกอบกิจการโทรทัศน์ดาวเทียมรายเดิม
เป่าเข้าไป
หากยังไม่ยื่นขอใบอนุญาตการประกอบกิจการ
ใน
ก็ถือว่าประกอบกิจการโดยไม่มีใบอนุญาต
กระเป๋าใส่กระปุก gel eyeliner ค่ะ แล้วก็
จะมีโทษตามพระราชบัญญัติการประกอบกิจการ
ทิ้งไว้นานๆค่ะตี้ก็ทำตามเลยค่ะทันทีก็เอากระปุก
เสียงและกิจการโทรทัศน์พ.ศ 2551 จำคุกไม่เกิน 5ปีปรับไม่เกิน
gel eyeliner วางไว้นะคะ แล้วก็เอาไดร์เป่าผมเปิดแล้วก็วางจ่อไว้ค่ะตี้ก็ไปทำอย่างอื่นไป แต่งหน้าไป
5 ล้านบาท หรือทั้งจำทั้งปรับ
ทำแต่งหน้าส่วนอื่นรอ แล้วพอกลับมานะคะก็
ส่วนผู้ประกอบการรายใหม่ที่เกิดขึ้นก็ยังสามารถมาขออนุญาตการประกอบกิจการต่อสำนักงานกสทชได้
มันจะร้อนมากก็เอาทิชชู่อะไรเงี้ยหมุนๆเปิดออกมาแล้วก็ ใช้พู่กันจิ้มทา จะบอกว่า
ส่วนเรื่องค่าธรรมเนียมใบอนุญาตผู้ประกอบกิจการจะต้องจ่ายในอัตราไม่เกิน 2% ของรายได้
ยังกลับมาเหมือนใหม่เลยอะค่ะก็คือ ทำให้คาเตียไม่ต้องไปซื้อใหม่เลยนะคะ แล้วก็ใช้ได้อีกยาวเลยเพราะว่าปกติอะ
จากการประกอบกิจการต่อปี จะจัดเก็บในอัตราขั้นบันได
ส่วนมาก gel eyeliner มันไม่เคยได้ใช้หมดเลยนะเพราะว่ามันจะ
คือรายได้ 5 ล้านแรกเก็บที่อัตรา 1.5% ส่วนหลังจาก
แห้งก่อนตลอดแบบประมาณเศษ 1/3 ใช่ไหม
5 ล้านบาทขึ้นไปจะจัดเก็บที่อัตรา
แล้วเศษ 1/3ไอ้ส่วนที่มันแห้งนี่แบบว่าพอเราทำให้มันแบบกลับมาใช้ได้ใหม่มันใช้ได้อีกนานเลยอะค่ะ
2% ซึ่งผู้ประกอบการรายเล็กจะได้รับการลดหย่อนอีกด้วยและหลังจากบังคับใช้ไปแล้ว 1-2 ปี
ก็ ขอบคุณคอมเมนต์นั้นมากเลยนะคะถ้าดูอยู่ก็จะบอกว่าขอบคุณมากๆเลยนะคะ
อาจจะมีการพิจารณากันอีกครั้งว่าค่าธรรมเนียมดังกล่าวสูงหรือต่ำเกินไปหรือไม่
ที่แบบว่ามี เขาเรียกอะไรอะเทคนิคดีๆที่ useful มากๆมาแนะนำบอกต่อกันนะคะตี้ก็
อนงนาถ สิทธิคงรายงาน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเร่งปรับการบริหารจัดการ 30 บาทรักษาทุกโรค
อัดคลิปนี้เพื่อ บอกต่อเพื่อนๆชาว Socialcam ที่ follow คัตตี้อยู่อีกต่อหนึ่งนะคะ
หวังเพิ่มประสิทธิภาพการบริการประชาชนกว่า 48 ล้านคนในระบบ
วันนี้ก็ไปแล้วค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ